ได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว
ได้ฤกษ์วันเดือนที่ชัดเจนแล้วใช่ไหม
อืม
ได้เลิกแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นวันไหน
ได้เลิกกันไปแล้วไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ได้เลิกดีแล้วค่ะ
เออ เป็นวันไหนเดือนไหน
น่าจะเป็นวันที่24ธันวาคม
อืม
ก็คือจริงๆเราเลิกเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่ไปขอเลิกนะคะเป็นการที่เราเอาวันเนี้ยไปให้เขาดูว่าสามารถแต่งได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือเหมือนตรงวันเกิดของเราด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ทำไมถึงเลือกจัดในงานวันเกิด
เพราะว่าเอาตรงๆเลยคือแก้มเป็นคนขี้ลืมค่ะ
อืม
แก้มเป็นคนขี้ลืมแก้มไม่อยากแบบว่านั่งจำว่าวันนี้วันนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าพอถึงวันเกิดปุ๊บอ๋อเนี่ยวันนี้แต่งงานอะไรแค่นั้นเองไม่มีอะไร
แบบนี้ถ้าเกิดวันครบรอบวันอะไรเราก็ต้องได้ของขวัญชิ้นเดียวอย่างงี้เหรอ
<laughs> น่าคิดนะเอาใหม่ดีกว่างั้นเดี๋ยวไปหาเรื่องใหม่
<laughs> เราคิดมาถึงระดับนั้นไหม <laughs>
ไม่รู้ก็
เดี๋ยวจะโดนรวบยอดนะ
นั่นน่ะสิก็นั่นแหละค่ะตามนั้น
ค่ะ
สถานที่นะคะ อันนี้คือที่กรุงเทพใช่ไหมคะ 24
ที่กรุงเทพค่ะน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นนะคะที่วาระเวลาค่ะ
อืม
ก็ดูก่อนว่า
ค่ะ
จะ firm ชัวร์อะไรอย่างงี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคุณพ่อป่วยก็เลยยังไม่รู้ว่าจะแบบ
อืม
confirm หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมงานหมั้นงานอะไรวันเดียวกันเลยเปล่าคะ
ไม่วันเดียวกันค่ะทำที่ต่างจังหวัดค่ะแต่งที่นี่แต่ว่าไปทำที่ต่างจังหวัดงานเช้า
อืม เออ หมั้นเป็นที่ไหน
มั่นยังไม่ได้เลิกค่ะ
คือ
อืม
ยังไม่ได้เลิกกัน
แสดงว่าแต่งก่อน
ไม่ค่ะ <laughs> ต้องมั่นก่อนอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายังต้องไปขอ
24คือฉลอง
ใช่ค่ะ24ฉลอง
เออ ตอนนี้ความเตรียมพร้อมในการเป็นเจ้าสาวไปถึงไหนแล้วคะ
จริงๆคนรอบข้างเตรียมให้หมดเลยอ่ะไม่ค่อยได้เตรียมอะไรเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบมุ้งมิ้งหรือว่าไม่ค่อยแบบว่า
อืม
ไม่รู้แบบคือ เหมือนความคิดหนูมันขัดกับคนอื่นเขาไปหมดเลยอ่ะหนูก็เลยแบบงั้นเตรียมเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคนข้างๆคือใครยังไงอะคะที่เตรียมให้
ก็ผู้จัดการแฟนแม่พ่ออะไรพ่อเขาแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเหมือนแบบ
เออ
ทำไมต้องหนูจะเป็นคนที่แบบว่าทำไมต้องชุดเจ้าสาวทำไมชุดเจ้าสาวต้องสีขาวทำไมมันจะเป็นคุณหนูทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่างั้นถ้ามันขัดกับคนอื่นก็งั้นก็เตรียมกันเลย
อืมๆ อืม
แต่ส่วนตัวมี
แล้วกันอะไรเงี้ย
แต่หลายคน
request อะไรไปพิเศษบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะก็มีบ้างคือจริงๆเราไม่ได้เป็นคนหวานไม่อยากใส่กระโปรงพองๆแบบว่าแล้วเดินไป
แซ่บ อะไรอย่างงี้เหรอ
สะดุดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนซุ่มซ่ามรู้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้หงุดหงิดขี้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายาม
อืม
request เรื่องชุดอย่างเดียวนอกนั้นก็เฉยๆ
แต่เหมือนหลายคนจะแซวว่าเจ้าบ่าวดูไอ้บ้านที่เจ้าบ่าวดูตื่นเต้นกว่า
ใช่โอ้ยเขาหาเลิกหานู่นหานี่หานั่นคือแบบเหมือนแบบมาบอกตลอดเวลาว่าแบบเธอเขาได้นี่แล้วนะเธอเขานี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ไม่รู้อะค่ะก็แล้วแต่เขาที่เขาสบายใจอะค่ะ
เออจริง ๆ มันจะกลายเป็นงานของเขาไหม เพราะว่าแบบจริง ๆ ผู้หญิงน่าจะแบบอยากจะเป็นงานแต่งงาน
เอออยากแต่งอยากแบบดู
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนยิ้มคน
คือเคยอยาก
จัดแจง
แต่งเมื่อสมัยเด็กๆเมื่อประมาณ25อะไรอย่างเงี้ยอยากแต่งแต่ว่าตอนนั้นคือแบบพอมันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วมันตอนนี้มันเหมือนไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้วอะ
อืม
นี่เราอยากแต่งจริงๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะหนูกำลังงงตัวเองอยู่ว่าอยากแต่งหรือเปล่าก็คือแม่ถามว่าถ้าในอนาคตยังไงต้องเป็นเขาเนี่ยก็แต่งเถอะเราก็เลยมานั่งคิดว่า
อืม
จริงๆแล้วถ้ายังไงแบบไม่เปลี่ยนใจหรือว่ารักเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นเขาอะค่ะคือในอนาคตคงเปลี่ยนเป็นคนอื่นไม่ได้แต่ว่าแค่วันเวลาเลือกให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองค่ะ
อืม อืม ตอนนี้
อันนี้คือยังถือเคล็ดที่ว่าจะแต่งสอง รอบเหมือนเดิมปะ
ต้องถือค่ะต้องถืออยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่ทางบ้านหนูบ้านเขาเรียกอะไรต่างจังหวัดเขาค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้อะค่ะแต่หนูเนี่ยไม่ค่อยหรือก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่
คือยังไงก็ได้
อีกเลิกหนึ่งคือยังไม่ได้ใช่ไหม
อีกเรื่องนึงยังไม่ได้ค่ะคือหนูตั้งใจแค่ว่าอยากแต่งวันนี้หนูก็เลยเอาวันนี้ไปให้เขาดูก่อนแต่ว่าวันที่มั่นเนี่ยคือยังไม่ได้แบบไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเป็นปีหน้า
อืมตอนนี้ present เอ้ยไอเนี้ยอะไรวะ
พรีเวดดิ้งใช่ไหมพรีเวดดิ้งน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะเพราะว่าแฟนอ้วนเหลือเกินตอนนี้ปล่อยตัวฉุมากเพราะว่าเปิดร้านอาหารแล้วก็ชิมนู่นชิมนี่ปล่อยตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดิ้งเออ อ๋อ อืม
แล้วส่วนตัวจะมีอะไรดูแลตัวเอง
ก็เลยแบบ หนูเหรอ หนู ไม่ค่อยค่ะหนูตามมีตามเกิดมากแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าจะรักกันก็ให้รักที่เราเป็นเราอย่างนี้ค่ะไม่มาสวยวันเดียวแล้วก็วันต่อมาก็เพละอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือให้เขา
อย่างทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงานทำอะไรนะคะ
ธีมที่คิดไว้อยากได้
ทีมของงาน
ทีมงานเป็นอย่างที่บอกว่าอะไรไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ก็เขาชอบสีน้ำเงินหนูชอบสีแดงเลือดหมูก็จะมาบวกกันนะคะก็จะเป็นพอดีวันนั้นมันเป็นวันคริสต์มาสอีฟด้วยอะค่ะก็จะเป็น White Christmas ก็ให้แขกใส่สีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ประมาณนั้น
แต่ไม่ใช่ในโรงแรม
ไม่ค่ะเพราะว่าหนู request อย่างหนึ่งว่าไม่ชอบโรงแรม
เหมือนเราไม่ได้อยาก ยังจะทันใช่ไหมในสถานที่เพราะว่าเดี๋ยวจริงปลายปีคนแต่งงานเยอะ
กลัวร้อนเหรอ
อ๋อถ้าเรื่องมั่นเนี่ยให้เขาเตรียมเขาคงเตรียมไปแล้วอะค่ะแต่ว่าของหนูเนี่ยหนูมาดูแค่วาระเวลาคือได้แล้วก็เลยเฉยๆแล้วอะค่ะ
อ๋อ อืมตอนนี้อยู่ในช่วงฟิตหุ่นให้เจ้าบ่าวป่ะคะ
เขาฟิตของเขาเองอะค่ะ คือหนูก็ยังอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือยังแยกกันทำงานอยู่ก็เขาก็ต้องดูแลตัวเองก็มีแค่คุยกันบัฟกันว่าแบบฉันนี่แล้วนะฉันนั่นแล้วนะแค่นั้นไม่มี
อืม อืม
ลดได้กี่โลแล้วครับ
อะไรค่ะ เขาเพิ่งเริ่มเองค่ะพอบอกว่าจะถ่ายพรีเวดดิ้งเดือนหน้านี่เขาแบบเดี๋ยวเขาจะฟิตเนสแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นนักกีฬาเขาลงเร็วอยู่แล้วค่ะ
เออ เออซิกแพคแน่นอน
มีไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> ทันไหมคะตอนนี้เดือนเดียวไม่น่าจะทันนะ ก็ได้เท่าที่ได้ค่ะไม่ได้รักที่ซิกแพคนะ
เออ แล้วรักที่ไหนคะ
<laughs> ทุกตรงที่เป็นเขาแหละค่ะ
เออ